ตลาดแม่สาย เอ๊ะ มีอยู่หรือเปล่า ผลไม้ เออ มี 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 โอ้ย เกือบจะไม่มีแล้ว มาซื้อลิ้นจี่ ตั้งใจมาซื้อลิ้นจี่ให้ลูก เกือบจะบ่มีแล้ว นั่นน่าเหลือเต้าอี้ เออ นี่โลเต้าใด
อันนี้คิดเต้าวันนั้นก็แล้วกั๋น
เออ
ขาย 80 อยู่ อันนี้
ลดหื้อปี้หอมเต้าใด มีเต้าอี้แล้วแหละ
เจ้า มี 6 โล 400 3 โล 200 ขาย 80 เอา 70
จ้า
ฮะ เอาไปหมดนั่นนะ
เออ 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 หวานก่อนะ ปี้หอมก็บ่ได้จิ้มกำเตื้อ
เจ้า จิ้มเลยปี้หอม
อ๋อ วันนั้นน่ะลืมขอเบอร์โทร แต่ถ้าไปส่งหื้อ ขึ้นรถอี้ก็มีเวลาเนาะ
เจ้า
มีก่อ บ่ตัน เจ้า แต่สมมุติว่า เออ วันนั้นซื้อไปลูกบอกว่าลำแม่อี้
เออ อันนี้ลำ
แยกถุงหิ้วหื้อปี้หอมนะ
อ๋อ แยกถุง
เออ ใส่อย่างอั้นน่ะ มันแจ่มแจ่มใจ๋ ใส่ถุง ใส่ถุงจะอันน่ะ ใส่ไหนสัก 2 โล 3 โล อย่าใส่สัก 2 อ๋อ เออ ได้ เออ นะ ใส่อย่างอั้นน่ะ เหลือเต้าอี้แล้วแหละ
เจ้า
ลูกเกียบจ๋ำตันนะเนี่ย ตั้งถ่าลูกเจียงฮายมาดู อันน่ะใส่ เดี๋ยวถอดหิ้วแป้ แฟนเอารถไปชะลอไหนไม่รู้นะ นั่นน่ะ ดูตั้งถ่ามาซื้อน่ะ ว้าว
ถ่ามาซื้อเนี่ย
ตั้งถ่ามาซื้อแต๊ๆ เนี่ย
วันพูกมีอยู่
วันพูกมีแหละ
เจ้า
เอ๊ะ เฮาจะฝากรถขึ้นรถเมล์ไปก็บ่ได้แม่นก่อเนาะ มีรถมาแม่นก่อ มีก่อ ถ้าปี้หอมขอเบอร์โทรเอี้ย ส่งฝากรถเมล์ไปก็บ่ได้แหละ
มันบ่เกยไปส่งอะเนาะ
บ่เกยไปส่งแหละ
เจ้า อันนี้จะแถมหื้อหมดนะ
เจ้า ขอบคุณเจ้า หมดกั๋นกิโล 6 โลแหละ
เจ้า
เกี่ยวจ๋ำนี่เนาะ เจ้า ใส่ถุงแยกไป เจ้า แยกใส่ถุงน้อยไป ปี้หอม ไอ้เจ้าปุ้นมีอยู่ มีมื้อนั้นเนาะ เดี๋ยววันนั้นปี้หอมเดินไปเจ้าปุ้นมีน้อยนึ่ง บ่ได้จิ้มกำเตื้อว่าหวาน